ฮัลโหลครับผมแม่นผู้ใหญ่บ้านบ่น้อ ห่วยว่าสิเอิ้นนั่นแหล้วครับ เอิ้นมาเดี๋ยวอั่น สิมาเฮ็ดจั่งซี้มันบ่คือเด้ ผู้ใหญ่ครับ เอิ้นมาเลยครับ เอิ้นอันกำนันเอิ้นอันนี้มานำเด้อ ครับพ่อใหญ่อบตพ่อใหญ่นายกเอิ้นมาเลยครับแม่นครับ เอิ้นมา บ่ได้แล้วแบบนี้มันบ่คือแล้วครับ ครับ แม่นนะครับ มีต้องแม่นครับ มีเรื่องแล้วครับมื้อนี้ต้องมีเรื่องครับบ่เย็นแล้วครับ เย็นๆบ่ได้คุยกันบ่ได้เลยครับต้องได้เอื้อนละก็ต้องมาโทรนี่ล่ะครับ เออ มันบ่คือ อันเป็นแนวไหนบ่ห่วย สิมาเอารถไถมากินแดนไถกันจั่งซี้มันไกลโพดแนวมันบ่คือแล้วครับ แม่นครับ เฮ็ดอีหลีแหล้วครับ แม่นครับต้องมาเบิ่งครับจั่งว่าเอื้อนนี่ล่ะมันบ่คือครับจั่งซี้ สิได้ผิดกันนั่นเดียวแบบนี้ผิดกันแล้วครับ ผมนี่โกรธเดียวแค้นแฮงเดียวครับ ครับก็เอื้อนมาหลายๆคนหั่นน่ะ เอาพ่อใหญ่อันผู้กำกับมานำครับ อ่าครับ เอื้อนลุงมานำก็ได้ครับ ลุง ลุงพ่อใหญ่อันเพิ่น อันฉุนๆดีๆนั่น แม่นครับ ลุงหมู แม่นลุงหมู ลุงหมู ครับ ไผบ่อ่าก็โจทย์นี่ก็ แม่ผมนี่แหละครับ สิมีเรื่องกันครับ มีเรื่องกันกับแม่ผมนี่แหละครับ เพิ่นสิแบ่งนาให้ผมนั่นล่ะเพิ่นก็เว้าล่ะล่ะบัดนี้สิมาไถสิปลูก บักแตงครับสิปลูกบักแตงแต่ว่ามากินแดนผมบัดนี้ผมบ่บ่บ่ให้ติล่ะครับจั่งซั้นแหล้ว โอ้ย เอ้า ห่วยพ่อใหญ่สิบ่มาติครับ มันกับใบหน้าเป็นของแม่ครับ ห่วย สิบ่มาติครับ โอ้ยผม บ่ค่อยๆคุยบ่ครับ เพิ่นก็เว้าปากเปล่านี่แหละครับ ว่าเพิ่นสิให้ใบหน้าผม เพิ่นสิแบ่งเด้อหม้องนี้ อันคันแท้อยู่ตรงนี้เด้อเพิ่นว่าครับ ห่วยบ่คือจั่งบ่ครับจั่งซั้น ห่วย เอ้า วางสายล่ะห่วยคือว่าจั่งซั้นน้อพ่อใหญ่ก็ได้
มีปัญหาหยัง
สิ ปลูกบักแตงคือสิเอารถไถมาชนนาข่อย ชนนาข่อยบ่ได้เด้
<laughs> เจ้าจังได้ซื้อซื้ออันอยู่ในโซอันอันดูโฉนดมันซื้อข่อยเด้
ห่วย จักเดียวหันว่าสิให้ข่อยแล้วหม้องนี้ บ่คือเด้ครับเครียดแฮงเด้มื้อนี้บ่คือเด้ ห่วย
ให้ซื่อๆให้ปากเปล่าเนาะบ่ทันได้มีลายลักษณ์อักษรหยัง
ติ
อืม ข่อยสิ ให้ก็ได้บ่ให้ก็ได้เด้นี่
ห่วยห่วย
สิมา <laughs> เว้า หาผู้ใหญ่บ้านนี่บ่ให้จักงานก็ได้เด้นี่
ห่วย
ห่วยอีดีแล้ว เว้าไปได้เลย
โอ้ยโอ้ยอายเพิ่นซะนะไปไปไปกินข้าวก่อน